ถามว่าการทำหมันชายนั้นจะทำให้ความราบรื่นในการหลับนอนคือการมีเพศสัมพันธ์นะครับ <laughs> หลับนอนลดลงหรือไม่เคยได้ยินว่าหลังทำเนี่ย ท่ออสุจิต่อกันได้เอง จริงหรือเปล่า นะฮะแล้วจะกลายเป็นคนอ้วนอย่างถาวรหรือไม่แสดงว่านี่หลังทำแล้วอ้วนนะ
เหมือนตอน
เออ
อ๋อคือเนี่ยค่ะคือ ผู้ชายหลายคนเข้าใจผิดนะคะ
ครับ
คิดว่า ทำหมันชายเนี่ยคือการตอน นะคะแต่ความจริงการหมันชายเนี่ยคือการ
ไม่เหมือนกันเหรอฮะ
ไม่เหมือนค่ะ
อ้าว
คือ
ทำหมันกับตอนไม่เหมือนกันเหรอครับคุณหมอ
ตอนเนี่ยคือเราทำลาย เขาเรียกว่าอะไรนะคะต่อมเพศ
ทำลาย
เทสทิสของผู้ชายที่สร้าง ฮอร์โมนเพศชายและสร้างตัวอสุจิแต่นั่นคือตอนแต่นี่เราไม่ได้ตัดออกไม่ได้ทำลายมันเราตัดท่อที่จะส่งตัวอสุจิ
นั่นคือตอน อ๋อ
นะคะเราตัดที่มันเราตัดส่วนที่มันอยู่ในถุงอัณฑะ
แค่นั้นเอง
ตัดต่อ
ทำหมันกับตอนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วทำหมันอ้วนไหมครับ
ไม่น่าจะมีผลนะคะไม่น่าจะมีผลเกี่ยวกับความอ้วนแต่ว่าวัยที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะมันก็ทำให้
ไม่น่าจะเกี่ยว
อาจจะสมบูรณ์ขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะทำหมันหรือไม่ก็ตาม
ค่ะ
ไม่เกี่ยว
แล้วก็ การที่เราผูกเนี่ยเราก็ผูกเฉพาะท่อส่งอสุจิ นะคะ ฮอร์โมนมันก็ยังคงผลิตตามปกติยังคงใช้งานได้เพราะฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันไม่ได้ส่งผ่านตามท่อนะคะมันเป็นต่อมไร้ท่อมาตามกระแสเลือดนะคะเ
อืม
อ๋อ
พราะฉะนั้นผู้ชายที่ ตัดท่อส่งอสุจิแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นผู้ชายฮอร์โมนเพศชายก็ยังปกติ
ครับ ที่คุณหมอบอกผูกนี่คือเขาตัดแล้วผูกหรือเขาไม่ได้ตัดเขาผูกเลย
ผูกแล้วตัด ผูกแล้วตัดด้วยนะคะทั้งผูกสองข้างแล้วตัดตรงกลาง
อ๋อเหรอฮะ
ที่พูดถึงว่ามันจะต่อกันได้ใช่ไหมบางที
ครับ
ค่ะ
มันก็มีการหลุดคือธรรมชาติเนี่ยค่ะ มาไอ้ปลายท่อมาเจอกันมันก็เกิด ต่อกันได้อีก
อืม
ก็เกิดขึ้นได้ประมาณสัก 4% นะคะ
น้อยมาก
ที่อาจจะมาต่อกันแล้วก็ทำให้การทำหมันเนี่ยมัน
เข้าใจแล้ว
ไม่มีประสิทธิภาพนะคะมีการล้มเหลวแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีคนที่ทำเนี่ย
ครับ
เขานึกว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยใช้การได้เลย ไม่ใช่นะคะเพราะมันยังมีของค้างอยู่อะ
อ้าว อ๋
อ่า
ท่อเราผูกท่อตรงปลายตรงที่ตรงต่อมเพศที่มันสร้างตัวอสุจิใช่ไหมคะ
อ ครับ ฉะนั้นมันอาจจะ
อยู่ในท่ออีกตั้ง
ยังเหลือ
เข้าใจ
ยาวที่กว่าจะมาถึงเนี่ยเขาบอกใช้เวลาตั้งหลายเดือนนะคะกว่ามันจะ
โอ้โห
อ๋อ
หมด
กว่ามันจะหมดแล้วฮะ
เหรอคะ
หรือว่าต้องร่วมเพศตั้งประมาณหลายครั้งอะค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ตั้งอาจจะ 25-30 ครั้งอะไรอย่างนั้นนะคะมันถึงจะหมด
แสดงว่ากระสุนสำรองไม่เบานะ
ไม่เบา
<laughs> อ๋อเลย
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยนะคะไม่ใช่พอตัดเสร็จท
ครับ
นึกว่าเรียบร้อย
ำมันเรียบร้อยไม่ต้องคุมกำเนิดอะไรอีกแล้วอาจจะเฟลตอนนี้
ครับครับ ส่วนความราบรื่นในการมีเพศสัมพันธ์ไม่ลดนะไม่เกี่ยวใช่ไหมคุณหมอ
ไม่น่าจะเกี่ยวค่ะ แต่ว่าความเชื่อของคนเนี่ยนะคะที่เชื่อว่า ทำหมันแล้วอาจจะทำให้ไม่มีแรงอาจจะทำให้เซ็กเสื่อมเลยนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลเกิดความไม่สบายใจ
เข้าใจละ ทางจิตใจ
แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่ง คือบางทีทำโดยความไม่ตั้งใจ
อืม
มีเหมือนกันค่ะภรรยาบังคับให้ไปทำกลัวว่าเดี๋ยวไปเที่ยวไป
ไปไข่
เพาะเชื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะภรรยาให้ทำเกิดไม่พอใจไม่กล้า
เข้าใจ ครับ
ก็เลยต้อง
ขัดใจภรรยาแต่ทำด้วยความไม่สบายใจเขามีเหมือนกันเกิดปัญหาทางเพศ
อ๋อครับมันเป็นทางจิตนะฮะไม่ใช่ทางกายภาพเข้าใจแล้ว